มาดูเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรกันหน่อยนะคะหลายคนบอกว่าติดตามตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้านะจนถึงกระทั่งตอนดึกเนี่ยมีข่าวบอกว่าคุณทักษิณมีอาการป่วยป่วยถึงขนาดว่าต้องออกจากเรือนจำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยด่วนนะคะหลายคนบอกว่าโอ้โหนี่มันคือเป็นเรื่องราวปรากฏการณ์สำคัญของการเมืองไทยเลยก็ว่าได้หลังจากที่ภาพภาพนี้คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับประเทศไทยอีกครั้งโดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสั่งบังคับโทษสามคดีให้จำคุกเป็นเวลาแปดปีจากนั้นคุณทักษิณถูกแยกคุมขังภายในแดนเจ็ดเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครกรมราชทัณฑ์มีการแถลงเรื่องสุขภาพของคุณทักษิณนะคะบอกว่าอยู่ในกลุ่มเปราะบางมีอาการป่วยสี่โรคทั้งโรคหัวใจปอดอักเสบความดันโลหิตสูงและกระดูกสันหลังเสื่อมล่าสุดวันนี้ค่ะนายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยบอกว่าเมื่อเวลา
ครับ
ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีที่ผ่านมาได้รับรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครว่าคุณทักษิณนั้นมีอาการนอนไม่หลับแน่นหน้าอกวัดความดันโลหิตสูงระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำจากการขอคำแนะนำแพทย์พบว่าโรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอย่างเช่นโรคหัวใจยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพจึงมีความเห็นว่าให้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อมสูงกว่าซึ่งมีการรับตัวคุณทักษิณเมื่อเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบ นาทีโดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมตามระเบียบขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์ค่ะ ขณะที่ทีมข่าวก็ลงพื้นที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะก็พบว่าคุณทักษิณเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ อาคารอาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษาเป็นหอผู้ป่วยพิเศษระดับสูงชั้นดังกล่าวเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองปีกค่ะคุณผู้ชมปีกละหนึ่งห้องคุณทักษิณรักษาตัวที่หลายคนบอกว่าเนี่ย
อืม
เป็นห้อง Royal Suite
แล้วตกลงยังไง
เหมือนเป็นห้องพิเศษแล้วก็มีการแชร์ภาพต่างๆนานาแต่ขณะเดียวกันนะคะล่าสุดเนี่ยทางด้านนายแพทย์ใหญ่โรงโรงพยาบาลตำรวจนะคะพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุค่ะกล่าวถึงกรณีที่กรมราชทัณฑ์มีการเคลื่อนย้ายตัวคุณทักษิณเข้ารักษาตัวด่วนกลางดึกที่โรงพยาบาลตำรวจ อย่างแรกเลยคือกรณีนี้ตำรวจไม่ได้รับการประสานล่วงหน้าว่าคุณทักษิณจะมารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยรถราชทัณฑ์
อืม
คือพอมาถึงปุ๊บเนี่ยนำตัวไปชั้น สิบสี่ ทันทีซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านคุณหมอบอกว่าแหมถ้าเกิดให้ผมพูดตรงๆนะ
ครับ
ผมก็อายๆเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วห้องนี้เป็นพื้นที่กักตัวผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก็คือห้องนี้นี่แหละแล้วไม่พอแอร์เสียใช้งานไม่ได้ตอนนี้ใช้พัดลมสองตัวระบายอากาศแทนแล้วห้องของคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้อยู่ในฝั่งที่มองเห็นทัศนียภาพภายนอกเขาบอกว่า เป็นห้องผู้ป่วยระดับพิเศษของโรงพยาบาลตำรวจเลยนะมุมมองของห้องนี้มองออกไปเนี่ยเป็นวิวสนามกอล์ฟของสมาคมราชกรีฑาสโมสรเลยนะคือเขาบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าถ่ายจากชั้น สิบเก้า จะเป็นมุมนี้
อืม
ทางด้านนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
นี่ มุมนี้ใช่ไหม
เนี่ยค่ะเนี่ยภาพนี้ก็บอกว่าออกมาชี้แจงบอกไม่ใช่แบบนั้นแหมจริงๆแล้วเนี่ยมันอย่าเรียกว่าเป็นห้องสวีทอย่าเรียกว่าเป็นห้องสูตรห้องพิเศษอะไรอย่างนั้นเลย
อืม
อ่ะมาถึงเรื่องของการทำการรักษานะคะ
ครับผม
พอรับตัวมาแล้วเนี่ยคุณหมอก็ทำการรักษาด้วยการให้น้ำเกลือระดมทีมแพทย์ตั้งเป็นคณะรักษาหกท่านมีหมอที่เชี่ยวชาญด้านหัวใจปอดและโควิด สิบเก้า อยู่ในทีมด้วยคุณทักษิณไม่ได้ใส่เครื่องพันธนาการเนื่องจากตามกฎหมายผู้ป่วยต้องโทษที่มีอายุน้อยกว่า สิบหก ปีหรือมากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปไม่ต้องใส่เครื่องพันธนาการค่ะเพราะจะทำให้การรักษานั้นเกิดความยุ่งยากยืนยันว่าการรักษาผู้ป่วยสูงอายุไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติตามกระแสสังคมเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการส่งผู้ป่วยอายุมากมารักษาเช่นกัน
ส่วนอาการล่าสุดของนายทักษิณนะครับเมื่อช่วงเช้าจากการสอบถามทีมแพทย์ที่รักษานายทักษิณยังมี อาการ ที่ดีขึ้นเล็กน้อยนะกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ยังใส่สายออกซิเจนอยู่นะครับความดันยังสูงอยู่สามารถสื่อสารได้แต่ยังมีอาการเหนื่อยหอบนะครับแพทย์ต้องเฝ้าระวังโดยสั่งงดเยี่ยมทุกกรณีส่วนกรณีถ้าญาติต้องการย้ายตัวไปโรงพยาบาลเอกชนอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดุลยพินิจของกรมราชทัณฑ์นะครับว่าจะอนุญาตหรือไม่อย่างไรนะครับคุณผู้ชมทางด้านของผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกนะฮะท่านพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ท่านก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้มีตำรวจสองนายร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ เฝ้าดูนายทักษิณระหว่างพักฟื้นรักษาตัวแต่จะพักรักษาตัวนานเท่าไหร่อันนี้ต้องให้ทางแพทย์เป็นผู้วินิจฉัยและออกมาบอกนะครับคุณผู้ชมอันนี้ทางตำรวจก็ยืนยันว่าตอนนี้มีตำรวจสองนายร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์แล้วก็คือเฝ้าอยู่แหละเฝ้านายทักษิณอยู่นะครับคุณผู้ชมทางด้านของ
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีอาจารย์วิษณุเครืองามนะครับก็บอกว่านายทักษิณมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเรือนจำ นะจึงตัดสินใจเคลื่อนย้าย แต่จะรักษาตัวนานเท่าไหร่ก็ยังไม่มีกำหนดและไม่ได้ถือว่าเป็นกรณีพิเศษอะไรยังไงนะครับแต่นายทักษิณจะยื่นอภัยโทษหรือไม่ตนเองไม่ทราบแต่ระหว่างนี้นายทักษิณและครอบครัวสามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้ตามกฎหมายมาตรา สองร้อยห้าสิบเจ็ด ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาที่ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดหรือเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยจะดำเนินการเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ต้องมอบตัวเข้าสู่กระบวนการเสียก่อน ส่วนที่ตนเดินทางไปที่เรือนจำเมื่อวานนี้ก็เพื่อที่จะไปหารือเรื่องการนับระยะเวลาเท่านั้นนะครับฟังเสียงครับ
เมื่อตอนตีหนึ่งผมนอนแล้วมีไลน์ส่งเข้ามา แจ้งด่วนว่า แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของทางเรือนจำก็ตัดสินใจเองผมก็ไป กำชับกับทางหมอเขา แล้วก็ คือขั้นตอนมันมีของมันอยู่แล้วนะแล้วก็ ผมอันนี้ผมนึกเอาแต่ว่าได้คุยกับหมอเข้าไปว่า มันเป็นธรรมดาคนกินดีอยู่ดีนอนสะดวกอยู่สบายมาอยู่ใน ที่คุมขัง ไอ้เรื่องจำกัดอิสรภาพไม่ต้องพูดกันแต่พูดถึงเรื่องว่า มันไม่สะดวกสบายเหมือนอยู่โฮเทลหรืออยู่คอนโดเนี่ย ผสมกับโรคประจำตัวอยู่เนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งนั้นคิดจะว่าแต่เขาคิดถึงเราถ้าเจอเข้า
ถ้าจะขออภัยโทษสามารถดำเนินการได้เลย
ทำได้ตั้งแต่มาถึงนักโทษหลายคนทำอย่างนั้นเจ้าตัวก็ได้ญาติก็ได้กฎหมายเขียนไว้มาตราสองร้อยห้าสิบเจ็ดวิอาญา ว่า ผู้ต้องคำพิพากษาถึงที่สุด หรือผู้มีส่วนได้เสียสามารถที่จะยื่นเรื่องทูลเกล้าถวายฎีกาขอประทานอภัยโทษได้จบแค่นี้ก็แปลว่าเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าคุณต้องเริ่มมอบตัวก่อนเข้าสู่กระบวนการก่อน
อ่ะคุณผู้ชมครับก็เป็นประเด็นที่สื่อให้ความสนใจเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานหรือว่าเป็นการสร้างมาตรฐาน เพราะทุกอย่างมันทุกคนก็ต้องถูกปฏิบัติถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องถูกปฏิบัติเท่าเทียมกันนะฮะ
ค่ะ อืม
ถูกต้องไหมครับอันนี้สื่อก็มีหน้าที่ในการที่จะมาตรวจสอบว่าตกลงเนี่ย
ค่ะ
นายทักษิณคนนี้ได้รับอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นหรือไม่หรือไม่อย่างไร ถูกต้องไหมฮะเราพูดถึงเรื่องของการเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำในสังคมถูกต้องไหมฮะเราก็ต้องจับตาเราก็ต้องเฝ้าว่าตกลงเนี่ย
ค่ะ
มีความเหลื่อมล้ำจริงหรือไม่อย่างไรถูกต้องไหมฮะอันนี้เรารายงานมาแบบนี้คุณผู้ชมครับตามที่ปรากฏข่าวออกมาแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ อืม
แต่ ก็มีวายที่มีคนมาเปรียบเทียบนะว่านายทักษิณเนี่ยทำไมอยู่ดีๆกลับมาแป๊บหนึ่งแล้ว ยังไม่ทันข้ามคืนแล้วป่วย
ป่วยเลย
ป่วยเลยหนักขนาดนี้ก็ไปขุดคลิปเก่าๆใช่ไหมภาพเก่าๆที่ไม่นานมาด้วยนะใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ คือเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงอ่ะหลายคนบอกโอ้โหเนี่ยฟิตปังขนาดนี้เลยนะ
อืม
ทั้งว่ายน้ำอ่ะคลิปนี้มีการโพสต์ไว้ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เนี่ยดูแบบเอ๊ะสุขภาพแข็งแรง หรืออีกคลิปหนึ่งค่ะ เป็นการโชว์สเต็ป footwork แล้วก็มีการเนี่ยออกหมัดแบบนี้คุณผู้ชม นี่นะคะ คลิปนี้ก็คือมีการโพสต์ไว้เนี่ย หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่า สองคลิปแล้วนะ ยังมีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม เป็นการยกดัมเบลแบบ โอ้โห นี่ หนุ่มๆ บางคนยังอาย นี่ บางคนคอมเมนต์แบบนั้นนะคะ
อืม
นี่คือ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลกโซเชียล เห็นคลิปแบบนี้นำมาลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แซวว่า เนี่ย แม้ว่าจะฟิตขนาดนี้เนี่ย แต่ก็มีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันนะ
อืมอ๋อนี่ตั้งแต่ปีหกสี่ใช่ไหมนี่คือล่าสุดแล้วป่ะครับ
อืม ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือล่าสุดเลยปี สอง มิถุนายน ปี หกสี่ นะคะ
อืม
อืม
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านอดีตนายกนะฮะ นอกจากปีปีหกสี่มันก็สองปีกว่าแล้วเนาะถูกต้องไหมครับ
ตอนนี้ท่านอายุเจ็ดสิบสี่ แล้ว
อ่าถูกต้องไหมฮะ
ถ้าเกิดว่า สอง ปีก่อนก็ เจ็ดสิบสองอืม
ใช่ไหมฮะอ่ะก็อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ คุณทักษิณนะครับก็หายไวๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะฮะที่มีการแสดงความยินดี นะครับก็ยินดีที่ นายทักษิณกลับประเทศไทยนะครับก็คือ ท่านฮุน เซนหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชาหรือว่า ซี พี พี เนี่ยนะฮะแล้วก็อดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ท่านก็ทวีตข้อความยินดีถึงนายทักษิณนะครับโดยระบุว่าผมเพิ่งได้รับข่าวดีว่าน้องชายของผมนายทักษิณเนี่ยเดินทางกลับถึงไทยแล้วแล้วอยู่ร่วมกับครอบครัวอีกครั้งโดยเฉพาะหลานๆที่เขาคิดถึงเป็นที่สุดผมขอให้น้องชายมีสุขภาพแข็งแรงนะครับท่านก็เขียนเป็นภาษากัมพูชาแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับตามทวิตของท่านนี่นะฮะท่านฮุน
ค่ะ
เซนครับ
ซึ่งนอกเหนือจากนั้นนี่ท่านก็มีอีกหนึ่งโพสต์นะคะที่แสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาทวีสินเช่นเดียวกัน แล้วก็บอกว่านายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยน่าจะร่วมงานกับทางกัมพูชาเรียกว่า
ครับ
ร่วมงานกันได้อย่างดี